สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคิดถึงคุณตอนนี้ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ ใครคิดถึงคุณตอนนี้ พานบุญจับนางมโนลา รู้สึกเหมือนเขาจะอึดอัด ถูกบ่วง ติดบ่วง บ่วงรักคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณ พระพิรุณ พระพิรุณเป็นคนใจดีใจกว้าง ใครอยู่ใกล้แล้วก็มีความสุขร่มเย็นนะคะ นำความร่มเย็นมาให้ กับทุกๆคน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความอัจฉริยะอยู่ในตัวเขาเองนะคะ พระพิรุณความร่มเย็น ความคิดสร้างสรรค์เขาติดบ่วงรักคุณเนี่ยค่ะ เป็นบ่วง เขาคิดถึงคุณ แต่เขาเป็นคนที่ต้องใช้เวลาในการคบใครนะคะ เขาเป็นอิสระกับคุณอยู่ ใช้เวลาที่จะคบต้องพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เทพจันทร์ เป็นคนที่เข้าใจยาก ไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกนึกคิดของเขาได้นะคะ อารมณ์อ่อนไหว เขามีความอ่อนไหวสับสนลังเล อ่านเดาใจได้ยาก ช่างจินตนาการมีอารมณ์ศิลปิน แต่เขามีความรับผิดชอบ แบกรับภาระหน้าที่เฉลียวฉลาด เขาคิดถึงคุณ เป็นคนมีเสน่ห์พระทักษะ เขาจะผิดหวังเรื่องความรักนะคะ ความรักเขาไม่สมหวัง เป็นคนมีเสน่ห์ คนมารักมาชอบมาก แต่เรื่องความรัก เขาผิดหวังเรื่องความรักไม่สมหวัง ท้าวเวสสุวรรณ มีความมั่นคงนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ การงานการเงินชีวิตเขามีความมั่นคง เขาต้องการความสำเร็จเงินทองนะคะ ความมั่นคงของชีวิตเป็นคนที่มีความมานะอดทนการไม่ยอมแพ้ กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง มีเมตตาต่อบริวารคนรอบข้างนะคะ ใจดี เฉลียวฉลาด มีความโดดเด่นอยู่ในตัวเองนะคะ เขามีความมุ่งมั่น ขยันขันแข็ง เขาตั้งใจต้องการอะไรแล้วเขาก็จะต้องได้ ความอัจฉริยะเนี่ยค่ะ เขาติดบ่วงรักคุณ แต่เขาผิดหวัง ผิดหวังในเรื่องความรัก เขาไม่ประสบผลสำเร็จสมหวังกับความรักที่ผ่านมาแต่เขาเป็นคนที่อ่านและเดาใจได้ยากอะค่ะ ไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกนึกคิดของเขาได้ พระพิฆเนศทรงหนู ใบนี้ก็เป็นคนขยันนะคะ ไม่ชอบอยู่นิ่งเฉย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเวลา ไม่ ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไม่อยู่กับที่ แต่เขาก็ติดบ่วงรักคุณรักใครก็รักจริง ทุ่มเทให้กับความรักนะคะ แสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ถ้าดีก็ดีใจหาย ร้ายก็ร้ายสุดๆ ขุนแผนกับนางพิมพาลัย เทพเสาร์เขาหลงเสน่ห์คุณนะคะ รัก แต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ รักที่รวดเร็ว ต้องการปรารถนาความรัก ที่จะอยู่ใกล้คุณ มีคุณนะคะ เขากำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาต้องต่อสู้ฝ่าฟัน อ่อนไหวใจอ่อนขี้สงสาร ผิดหวังในเรื่องความรัก เรียกร้องร้องขอ คนที่ไกลหรือคนไกลคนห่างไกลจากคุณนะคะ อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัด นิ่ง เขาทุกข์เขาเรียกร้องร้องขอคิดถึงคุณมากนะคะ เขาออกจากปัญหายังไม่ได้ มันเขามีอุปสรรคปัญหาผิดหวังเศร้าเสียใจ ท้าวทัตตรส เขาคิดถึงคุณ แล้วเขาต้องการเนี่ยค่ะ มุ่งมา่ปรารถนาความสำเร็จ เขาเป็นคนที่มีความ ความสำเร็จถ้ารักใครรักจริงทุ่มเทให้กับความรัก เขาร้องขอเรียกร้องร้องขอคิดถึงคุณนะคะ คุณกับเขาอยู่ไกลกัน ห่างกัน จากกัน เป็นคนน่ารักนะคะ สนุกสนาน มากด้วยความรู้ความสามารถ เป็นคนที่เฉลียวฉลาด ประสบผลสำเร็จทางการงานการเงิน และความรักเขาไม่ประสบผลสำเร็จ เป็นคนยุติธรรม ทุ่มเทให้กับการหาเงินการทำงานนะคะ เขาคิดถึงคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ